สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับวาอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะวาก็จะมารีวิวพวงกุญแจนะคะ ที่เป็นรูปในหลวงนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยชวิงมาแล้วนะคะ เป็นพวงกุญแจรูปในหลวงนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะแรกนะคะก็จะเป็นติ๊กเก้านะคะ นี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นรูปในหลวงนะคะของเรา เป็นของป้านะคะ อันต่อไป ก็จะเป็นเงินนะคะ เงินแบบใบพัน นี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะคะ เงินเหมือนกันแต่เป็นใบ20แบบเก่านะคะ ตรงนี้มันจะแปลกไปหน่อยนะ รูปสุดท้ายของรูปในหลวงแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เลย เป็นในหลวงนะคะ ใส่เสื้อสีแดงตรงนี้ใส่เสื้อสีน้ำตาลเลยนะคะ ก็จะเป็นรัชกาลที่5นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
นี่นะคะ ก็จะเป็นรัชกาลที่5นะคะ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็นะคะจะมาดูทั้งหมดกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวจัดแป๊บนึงนะค่ะ ก็จัดเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของในหลวงนะคะ ก็จะเป็นใบเป็นรูปนะคะ แล้วก็เป็นก้าวนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นรัชกาลที่5นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็นะคะ อย่าลืมนะคะ มีคำอวยพรให้ด้วยนะคะ Happy New Year ร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินทองไหลเข้ามาเต็มตัวเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย